เมื่อสายลมพัดพาเข้าสู่ต้นเดือนของห้วงแห่งเหมันตฤดู ความรู้สึกแรกที่ผิวกายได้สัมผัสกับไอหนาว คงชวนให้หลายคนอยากปลีกกายออกไปยังชายเมืองอันเงียบสงบ เพื่อโอบเก็บเอาสายหมอกที่ก่อตัวท้าทายอยู่ท่ามกลางสายลมแห่งฤดูกาล วันนี้เมืองไทยใครๆก็รัก จึงพาคุณมุ่งหน้าสู่เชียงคาน ดินแดนเล็กๆที่หลบเร้นผู้คนอยู่ริมฝั่งโขง มหานาทีที่หล่อเลี้ยงชีวินของผู้คนหลากหลายแผ่นดิน คำถามแรกก่อนที่ทีมงานเมืองไทยใครๆก็รัก จะข้ามผ่านความเจริญรุ่งเรืองภายในเมืองหลวง มายังพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ นั่นก็คือ เชียงคานมีอะไรพิเศษ เหตุใดใครต่อใครที่เข้ามาจึงหลงไหล จนบางครั้งถึงขั้นไม่อยากเดินจากไป แต่คุณผู้ชมคะ ภาพเหล่านี้ที่เราได้เห็น นั้นคงจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดให้กับเชียงคาน ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนอาคารที่ยังคงความงามเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นยาวนานมานับร้อยปี อีกทั้งวิถีชนที่ยังคงดำรงรักษาสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นคุณย่าคุณยาย ความเรียบง่ายที่ไม่เคยแปรเปลี่ยนนี่เองล่ะค่ะ ที่ทำให้เชียงคานยังคงเสน่ห์ความงาม จนไม่ว่าใครต่อใคร ก็อยากจะเข้าไปใช้ชีวิตเรียบง่าย และหนีความวุ่นวาย ไปพักใจและกาย ยังดินแดนแห่งนี้ที่เชียงคานค่ะ
กอดฟ้ากอดน้ำกอดภูเขากอดต้นหญ้าแล้วให้ต้นไม้กอด กอดเรือเล็กกอดเรือใหญ่กอดโกงกาง แล้วนอนกลางให้เขากอดกอดหินยักษ์กอดหินเรดาร์กอดถ้วยฟีฟ่า กอดน้อยหน่ามังคุดเงาะกอดทุเรียนระวังหนามลงไปกอดทะเลใส ขึ้นไปกอดทะเลหมอกออกไปกอดเมืองไทย ให้หายเหนื่อย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หากจะถามถึงความเป็นมาของเมืองเชียงคานแล้วนั้น ก็คงจะเล่ากันไม่รู้จบ เพราะเชียงคานเป็นดินแดนที่มากด้วยตำนาน แต่สิ่งหนึ่งที่สืบสานกันมาจนเป็นวัฒนธรรมและประเพณี ที่คนในชุมชนแห่งนี้ร่วมกันรักษาเอาไว้ คงใช้แทนคำอธิบายถึงเรื่องราวในหลายๆตอนของความเป็นเชียงคานได้อย่างดีทีเดียวเลยนะคะ อย่างเช่น วัดวาอารามเก่าๆ ที่บอกเล่าเรื่องราวความศรัทธาที่คนเชียงคานมีต่อพระพุทธศาสนา และเป็นสถานที่พึ่งพาทางใจ สืบสานโยงใยพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใส มาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วล่ะค่ะ และในทุกๆครั้งที่เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา คนเชียงคานก็ยังคงถือปฏิบัติตามประเพณีที่ตกทอดมาอย่างครบถ้วน อย่างเช่นวันนี้ที่เรามาในช่วงของวันออกพรรษา ก็จะได้เห็นภาพที่เกิดจากการหลอมรวม ความเชื่อ แล้วก็ความศรัทธาของคนในชุมชนเข้าไว้ด้วยกัน พวกเขาเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า พิธีลอยผาสาทผึ้งซึ่งเป็นพิธีที่แสดงให้เห็นถึงวิถีชนของคนริมสายน้ำที่ทั้งผูกพัน พึ่งพา และก็ศรัทธาทั้งต่อศาสนาแล้วก็มหานาทียังไงล่ะคะ และหากหนาวนี้คุณผู้ชมยังไม่รู้ว่าจะไปโอบกอดเก็บเอาไอหนาวที่ไหนมนต์เสน่ห์แห่งเมืองที่แสนจะเรียบง่าย เรียงรายด้วยบ้านไม้หลังเก่า และเรื่องราวจากหลากผู้คนใจดี เราต้อนรับคุณอยู่ที่นี่ ที่เชียงคานนะคะ